เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือเราคนละจานหรืออีมิก
ใช่
เดี๋ยวนี่อันนี้ของฉัน
เฮ้ยใหญ่มาก
และอันนั้นของมิกเอามาดูดิพี่
ขอโทษนะคะ
ต้องพามาเพราะว่าร้านนี้อร่อยมากจริงๆเพราะตั้งแต่แต่กินอาหารอีสานมารู้สึกว่าอันเนี้ยคือใช่
ไม่
แล้วปิงลี่
เลย
คือ
บอกว่าหยุดกินอาหารในเกสรเอ็มโพเรียมได้แล้วลองมากินอะไรแบบนี้ดู
เออ
เออโอมากาเสะพักก่อน
ใช่ แม่พาหนูไปกินอาหารอิตาเลียนนะหนูไม่
ไม่ไม่แต่เดี๋ยว
love
พี่แต่ถาม
นางไม่ love อิตาเลียน
ไม่แต่เดี๋ยวก่อนพี่อันนี้หมูหมู
หมูแดดเดียวปิ้งค่ะพี่
หมูแดดเดียวปิ้งเหรอครับพี่ แล้วนี่อะไรครับพี่จ่ายพี่อย่าบอกว่าพี่จับน้องมาแล้วมาปิ้ง
เลี้ยงไว้ดูเล่น
ฮะ
เลี้ยงดูเล่น
เธอเธอเป็นสัตว์เลี้ยงของที่นี่เหรอเธอ เธอชื่อ พี่มีข้าวมันกินหรือเปล่า
มีค่ะ
นี่เอากินข้าว หนู แกมันไม่เล่นด้วยอ่ะ
ไป
ไปไปไปนั่งค่ะแม่
ลูกเจี๊ยบเขาจะกินตำปลาร้าแล้วจ้ะไป กินได้ฉันเชื่อว่าป้าตือทำได้
ได้
ได้โต๊ะไหนแม่นี้
แล้วพาฉันมาทำไมตรงนี้
นี่คนที่ชวนมาอยู่นี่
เอออีคนชวนมาคืออีคนนี้ พี่อร่อยใช่ไหมคะ หนูเห็นหน้าพี่หนูก็ต้องว่าอร่อย เออมิกเห็นหน้าพี่เขาปั๊บฉันว่าอร่อย อร่อยไหมพี่ พี่มาโชว์บอกในนี้สิ
เออ
ร้านนี้อร่อยมากครับ
อร่อยไหม
เออ
อ่ะหนูเชื่อพี่
ชมกูสิ
ฮะ
ชมกูสิกูพามาดีๆอย่างเงี้ย
มาทำไมพากูมาทำไม
แอปแหมเดินหาผู้ชายก่อนกูอีก
แล้วยังไงแล้วพาฉันมา
เอ๊ะเดี๋ยวเอาเก้าอี้ให้พี่เจมาตรงนี้
นี่ค่ะอีกคนนี้พามากินค่ะ
ให้มันรู้จักอะไรต่ำๆซะบ้าง
เดี๋ยวขวัญนั่งกับอุ้มตรงนี้
เธอ
อยู่สูงส่งนักหรอ
ค่าเช่าไม่คุ้มเลย
ใคร
อยู่สูงส่งนักหรอ
ค่าเช่าไม่คุ้มเลย ไม่เข้าใจ
พามันบรรยากาศนั่งอยู่กับลูกนั่งเฉยๆบ้าง
ใช่
แล้วยุงก็กัดพี่มียาฉีดยุงไหมคะพี่
ยังไม่มียุงกัด ยังเลย
สั่งเลย เอาเวอร์เลย เขาสั่งหมู
เอาอะไรไม่เอาขายยังไง อ่ะพี่ก็คือเดี๋ยวก่อนอันนี้คือสามอันนี้คือ เดี๋ยวก่อนคืออะไร
ซี่โครงไง ซี่โครง
แล้วเราจะต้องแบบ
เราต้องได้ลูก
ตำปูปลาร้าสี่
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนแล้วเราจะกินยังไง
กินได้เดี๋ยวเขาก็ทำให้
ตำตัวสอง ตำตัวปูปลาร้าสอง
เดี๋ยวเขาเขียนเมนูก่อน อีเปง
ยำวุ้นเส้นสอง
เป็น
พ่อมันกินไม่ได้หั่นให้มันดูเต้
อาหารที่หั่นยังไง
ก็เดี๋ยวเคลียร์พื้นสั่งก่อนเดี๋ยวขอสั่งก่อน
ไม่พอแล้วอันนี้คือพอเยอะแล้ว
จะสั่ง
เขาจะกินตำปูปลาร้า
อาหารที่หั่นยังไง
ก็เดี๋ยวเคลียร์พื้นสั่งก่อนเดี๋ยวขอสั่งก่อน
ไม่พอแล้วอันนี้คือพอ
ปลาเป็ดอร่อยมาก
ปลาเป็ดสี่
มึงมันอันเท่านี้อ่ะ
ปากเป็ดโอ๊ยไม่พอละปากเป็ดต้องเอามาหก
ใหญ่ไหมแม่
ใหญ่มาก
เพราะมันต้องสั่งทีเดียวเลย
แม่กินได้หรออะไรอย่างเงี้ย
แปด
ตอบเข้าไป
ปากเป็ดอร่อยมาก
หมด
แปด
อย่ามา
เออ
อย่ามานายว่าลูกสอนไม่
แหนมย่าง
แหนมย่างเท่าไหร่
ดี
แหนมย่าง
กินเป็นอ่ะ
สี่
เออกินเป็นแต่ยุงมันกัดนะแม่ร้านเนี้ย
สี่ก็ได้แม่จ้าแม่ แหนมย่างเท่าไหร่
เขาเอาเสื้อเขาคลุมแล้ว
สี่
แล้วรองเท้า
ชอบ กูพามาลำบากไปเลยให้มันจบจบ
ตก
ทุเรศมาก ทำไมเป็นคนแบบนี้
กบกบฝนมันตกมันเป็นเสียงกบ
ไม่แล้วนี่ฝนกำลังทำท่าจะตกอ่ะ
เนื้อเอ้ยหมูหมูแดดเดียวย่าหนุ่มหมูแดดเดียว
ตก
ไม่ตกกว่า
ป่าวะ
ไม่ตก
จะตกนนเรากินเสร็จพอดีแม่เอาเกาะร่องมันก่อนเป็นโดนกระดูกเลงเลงตรงที่มันไม่มีกระดูกอะ
อ๋ออ่ะอ่ะ เหมือนฟันยีน้ำเพชรอะตอนเนี้ย เหมือนฟัน
แรงมาก
เหมือนหั่นศพน้ำเพชรอยู่ตอนเนี้ยพี่เจนลองสิ
นี่เดี๋ยวเล็งให้ แน่ปะ มันจะมีตรงกระดูกแต่ถ้าตรงไม่มีอ่ะถ้าตรงนี้เออมันจะหั่นง่าย
เอออยากลองอ่ะ อุ้ยมีดมันทื่อปะวะหรือฉันไม่มีแรง
เธอเธอต้องใช้ตรงนี้
อ๋อ
เออกด
แล้วกูกับอะไรรู้ปะ
เอ๊ะ
เอออย่างเงี้ยได้ยืนมันต้องยืน
แรงๆแม่ ว้า
เออ
ย
อ่ะได้แล้วเห็นไหม
แล้วหนูกับอีปิงเหมือนอะไรรู้ปะ กูกับอีปิงเหมือนคนบ้านนอกมาสอนอีพวกนี้ทำอะไรก็ไม่รู้
พี่ปิงอันนี้เป็นเลย เนี่ยได้แล้วนี่ไง
เออนี่
โอ้ยแกของฉันชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่เออเออทำกันกัน
เดี๋ยวเอาแกแกคีบนี้เอาแกมาช่วยคีบนี่ดิ
ค่ะ
อ่ะคีบ หั่นอย่างนี้เลย
คีบแม่อ่ะคีบ
อ่ะ
ตาไม่ดีแล้วก็ดูดูดูเลงอ่ะอ่ะ
เออ
เออง่าย
เขาหั่นสวยอยู่นะ
เขาเคยเป็นเชฟสเต็กอยู่เขาบอก
กูว่าเราต้องกินยังไงล่ะลูกกูบอกก็ถือมากินอย่างนี้
ถือกินรูดเลยแม่แบบฉ่ำ
นี่ทำให้ดู
ไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวอร่อยด้วย
นี่นะคะ
อร่อย ลองยัง
ยัง
ว้าย
อ่ะแม่ลองมา
ป้าตือบ้างดิ
ใช้มือเลยทิชชู่ไม่เป็นแผล
เลยแม่เจน แม่เจนเคยมาร้านนี้ไหมเนี่ย
อ๋อเอาผักห่อ
ไม่เคยนี่ครั้งแรกเลย
อร่อย
ว้ายต้องประเดิม
จริงจริง
ลองไปจิ้มก่อนอร่อยอยู่นะ
ด้วยชิ้นใหญ่หน่อย
เป็นชิ้นที่ยายตือ
มองกล้องหน่อยค่ะ
อร่อยวะ
แซ่บไหมคะ
ไม่เป็นไรกิน
เห็นไหมล่ะ
โทรศัพท์กู
อุ้ยกระทะพอดีไม่เป็นไรกินได้
คือมันใหญ่มาก
เห็นไหมล่ะ
คือจะบอกว่า
โอ้ยขอโทษค่ะแม่
ได้ได้ได้กินได้
เออ คือชิ้นมันใหญ่มาก
เออ
จริง
ให้กี่คะแนน
เหมือนจานมาก
เหมือนกันมาก
วันนี้เหรอ ให้
จริงอร่อยนี่ลองกิน
ให้หกร้อยคะแนน
โอ้
ว้าว
ย
ถูกแต่
บอกแล้ว
เพราะว่าอันละหกร้อยบาท
อ๋อ
ฟังนะใครจะพาอีแก่เนี่ยไปต้องให้กินนะเนี่ยอารมณ์ดีแล้ว
อารมณ์ดีนะ
คือเมื่อกี้โมโหหิวเอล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 อ่ะเอาดูดูดูกินใหญ่เลย
ซึ่งร้านนี้นะคะจะอยู่ประชาชื่น
อ๋ออันนี้ต้องกินอย่างนี้
ใช่
ซอยสอง ว้ายผู้ดีมาก เออ
โอ้ยผักห่อจริงว่ะ
ขอให้พูดดีมาก
ผู้ดีกินกระดูกเลย
โอ้ยพี่ลูกตือเขาน้องลูกตือเขากินดูแซ่บอร่อยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวตัดภาพไปทีดูดจะไม่เหลือกระดูกคอยดูนะผู้ดีดูด
นี่
นี่ไม่เหลือแล้วค่ะหมดก่อนคนแรกค่ะยายเจน
เอ อ
เอาหมดแล้วเหรอ
ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย มึงเอาลงแต่แรกเลยนะ
แกมากิน
งอแงมากอ่ะ
แล้วแดกไม่หยุดเลยตอนนี้ไม่พูดเลย
แกมา เออ
ล้ำก็แม่
ต้องเอาช็อตวีนต้องเอาช็อตวีนขึ้น
ล้ำก็
ล้ำขนาด
ล้ำขนาดจ้า
พี่น้ำเพชรบอกว่าอีปิงเหมือนอยากกินเนื้อแม่
อร่อยอ่ะ
ว่าลูกชายเรา
จะบอกว่า
เฮ้ยมึงมาว่าลูกชายว่าทำไม
เห็นซี่โครง
พี่น้ำเพชรบอกว่าอีปิงเหมือนอยากกินเนื้อแม่
อร่อยอ่ะ
ว่าลูกชายเรา
จะบอกว่า
เฮ้ยมึงมาว่าลูกชายว่า อาหารน้อยไปนะวันเนี้ยดู
ฮะ
เหมือนมึงกินโต๊ะลิงอะมึงเข้าใจปะ วันนี้เหมือน
ประเพณีชิงเปรต
นี่เหมือนแบบว่า
บวชอีปิง
พี่นุ่นแอบหลังไว้ก่อน
ก็ก็เอาเอาเข้ากล้องไปเลยอันเนี้ย
ประเพณีชิงเปรต
เอ้ยเดี๋ยวฟังวันนี้ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มางานบวชลูกชายครับ
เย้
ลูกชายขอบคุณหน่อย
ขอบคุณแก
ขอบคุณแขกที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผม
เออ
คุณพ่อน้องออนิว
ขอบคุณนะครับที่มางานบวชลูกครับ
เออ
นี่อาหาร
จริง น่ากินมาก
เยอะมาก